迎接每个汹涌澎湃。
ฮะ
ของขึ้นชื่อ
ใช่ ข้าอยากซื้อของขึ้นชื่อของเมืองเซิ่งจีให้ท่านปู่เพื่อแสดงความกตัญญู
แต่ว่าเจ้าไม่รู้ว่าปู่เจ้าอยู่ไหนและไม่รู้เบาะแสไม่ใช่เหรอ
เพราะฉะนั้นถึงต้องซื้อตอนนี้ไงไว้เจอหน้ากันแล้วข้าจะไปซื้อที่ไหนเล่า
อืมมีเหตุผลนะ
ข้าฉลาด
ก็ได้ไป
ไปรีบไปรีบไป ไปแล้วไปไปไป
ซื้อเยอะขนาดนี้คงพอแล้วละมั้ง
โอ้ยยังไม่พอหรอกอย่างน้อยต้องเดินเล่นอีกครึ่งชั่วยามถึงกลับไปได้
อ๋อ ฮะ เครื่องช่วยยาม
ข้าคิดถึงปู่มากเกินไปต้องซื้อเยอะๆหน่อยจะได้แสดงความตั้งใจของข้า ดูร้านนี้เถอะ
เหล้าไผ่เขียว เจ้าแน่ใจเหรอ
ใครบอกว่าต้นไผ่ชอบเหล้าไผ่เขียวไม่ได้แล้วไปเถอะไปเถอะนะ
คุณหนูหลินไม่อยู่สินะ
ไม่อยู่ข้าสืบรู้เรื่องหมดแล้วคุณหนูหลินออกไปข้างนอกตั้งแต่ครึ่งชั่วยามที่แล้ว
ฮะ เฮ้ย ดูท่าสวรรค์ก็ยังช่วยข้าอยู่ ข้ากับคุณหนูหลิน เป็นวาสนาที่ถูกลิขิตมาแล้ว มามายกเข้าไปตกแต่งเลยเร็วเข้า ไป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 ค่อยๆหยิบนะ
ช้าหน่อย
ครบไหมเนี่ย มันต้องครบเซตนะโอเค ฮะเฮ้ย จิว
หืม
วันนี้เจ้าห้ามปล่อยใครเข้ามานะ ข้าจะทำให้คุณหนูหลิน ลืมไม่ได้ไปตลอดชีวิต ไม่ยินดีจนแทบเป็นบ้า
ลืมไม่ลงมันแน่นอนอยู่แล้ว ส่วนยินดีมันไม่แน่หรอก